มือใหม่ควรเริ่มต้นอย่างไร เลือกกองทุนไหนดี อ่านหนังสือชี้ชวนอย่างไร อย่างแรกนะคะ เรามาทำความเข้าใจก่อนค่ะว่ากองทุนรวมคืออะไรนะคะ แปลตามตัวเลยค่ะ ก็คือกองทุนมารวมกัน ก็คือการที่นักลงทุนนะคะ หลายๆคนเนี่ยนำเงินมารวมกันนะคะ แล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ตามนโยบายที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะ โดยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ นั่นก็คือผู้จัดการกองทุนค่ะ โดยที่เขาก็จะช่วยบริหารกองทุน แล้วก็จะนำเงินตรงนี้ค่ะ ไปลงทุนตามนโยบายนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับการที่ต้องใช้เวลาในการเลือกหุ้นเอง วิเคราะห์หุ้นด้วยตัวเอง อ่านงบการเงินเอง ติดตามข่าวสาร หรือว่าวิเคราะห์อุตสาหกรรมเองเนี่ย เชื่อไหมคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันใช้เวลานานมากนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการเงินเลย ฉะนั้นการที่เราเลือกลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการลงทุนที่ง่ายและก็สะดวกกับเรามากๆค่ะ